หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายสิมาสกัดเอาน้ำมัน แช่ไว้ประมาณ มื้อวันที่ยี่สิบแปด เดือนหน้าเนาะอ้าเดือนที่แล้วเนาะพี่น้องยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่ล่ะ น้ำมันที่ยายแช่ แช่หมักเอาไว้ นี่ ดอกไม้ ดอกไม้หอมพี่น้อง ยายแช่ไว้ยายสกัด สกัดกรอกเอาแต่อันน้ำมันพี่น้อง ประมาณแปดนาทีพี่น้องแปดหรือสิบ ปิดไว้ ปิดแก๊สแล้วปิดไว้ ยายสิปิดไว้ ห้านาที หลังยายย้านกลิ่นเพิ่นออกหลังจาก ปิดแก๊ส ก็ปิดไว้ห้าห้านาที ปิดไว้ห้านาทีพออุ่นๆหรือให้เพิ่นอุ่นๆจักหน่อย ปิดไว้เพื่อบ่ให้เหยความระเหยกลิ่นหอมเพิ่น ตีออกจากหม้อนะพี่น้อง ปิดแก๊ส เจ็ดแปดนาทีก็ได้ให้เพิ่นอุ่นๆจั่งค่อยมากรอกเอา บ่ให้อายความความหอมเพิ่นระเหยออกนะพี่น้อง ปิดแก๊สแล้วเราก็ปิดฝาไว้จั่งค่อยมากรอกเอาจั่งซี้นะ เดี๋ยวมื้อหลัง เอาไว้ท่านวดกลิ่นดอกไม้พี่น้อง หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งสิยายสิเฮ็ดกลิ่นเอาไว้กลิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังยายสิเอาไว้ท่านวดให้พ่อใหญ่ เอาไว้ท่านวดเฮ็ด เฮ็ดน้ำมันอั่นผสมกับอ่า อิหยังล่ะไอ้มันฝรั่งแหม มันฝรั่งผสมกับน้ำหรือเอาแป้งข้าวโพดหรือ เอาอิหยังก็ได้เฮามาขัดหน้าเฮาแครอทก็ได้ ผสมจักจักช้อน ช้อนหยังเกาะช้อนกาแฟนี่แหม กับแป้งแป้ง แป้งสาลีแป้งข้าวโพดจั่งซี้เอามาขัดหน้าเฮา ผสมใส่กัน กับเอ่อ มันฝรั่งน่ะ แครอทก็ได้เอามาขัดขัดหน้าเฮา หลังจากขัดหน้าแล้วก็ทานิเวียนำพี่น้อง หลังจากขัดหน้าแล้วก็ทานิเวีย เฮ็ดไปทั่วทีปล่ะยาย <laughs> เอาไปผสมเฮ็ดน้ำยากันยุงก็ได้พี่น้อง น้ำต้มสะระแหน่น่ะเอาน้ำต้มสะระแหน่ข้นๆน่ะ ยามเข้าป่าเอาผสมกับอั่นน้ำมันอันเนี้ย จักสองสามหยดนี่สองหยดนี่ เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งน้ำยากันยุงพี่น้อง ตะไคร้ก็เฮ็ดได้ น้ำสกัดน้ำตะไคร้เนี่ยเอามาเฮ็ดน้ำขมิ้นก็เฮ็ดได้ยายสิเฮ็ดให้เบิ่ง เวลาสกัดเอาน้ำมันน้ำขมิ้น น้ำตะไคร้ เฮ็ดได้น้ำขิงก็เฮ็ดได้พี่น้อง เฮ็ดเป็นผงเฮ็ดเป็นผงตะไคร้เป็นขมิ้นเป็นหยังนี่เฮ็ดก็ได้พี่น้อง เอ้าเฮ็ดเอาเองล่ะน้ำยากันยุงน่ะเฮ็ดเอาเองพี่น้อง ยายบอกให้ฟังว่า น้ำยากันยุงนี่ ตะไคร้เอาน้ำตะไคร้ก็ได้ต้มน้ำตะไคร้หรือน้ำเอ่อ สะระแหน่ เฮาเฮ็ดเอาเองมันยังค่อยดีพี่น้อง ยากันยุงเข้าป่านี่ยายสิเฮ็ดให้เบิ่งตอนนี้ยาย ยายบ่ทันได้ไปซื้อกวดนะพี่น้องกวดน้อยๆนั่นน่ะเดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้า ต่อพี่น้องเฮามา กรองเอาน้ำมัน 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 เห็นบ่จ้า เวลาเราต้มสกัดใส่น้ำมันนี่ห้านาทีหกนาทีล่ะพี่น้อง บ่โดน เวลาเราปิดแก๊สเอาเอาอิหยังปิดเอาไว้ ร้อนอยู่ เห็นบ่ ร้อน ร้อนร้อน ใสติ้งเลยพี่น้องเห็นบ่ เอาผสมกับน้ำต้มน้ำต้มเฮ็ดยากันยุงพี่น้อง ต้มน้ำตะไคร้ก็ได้กลิ่นที่แห้งๆไล่ฆ่ายุงเอานี่ผสมจักสองหยด หยดใส่เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องยากันยุง นี่อันนี้เด้นี่นี่ เห็นบ่ ฟังเสียงพี่น้อง เอ้ เอ้ จังว่าเพิ่นกรอบเห็นบ่บ่โดนเด้อพี่น้อง ประมาณ ห้านาทีนี่ล่ะห้าหกเจ็ดนาทีนี่ บ่โดนเห็นบ่ สกัดเอาน้ำมัน จากความหอมของดอกไม้ เอาไปถ่าหยังยายเอาไปถ่านวดจ้ากินกินน้ำดอกไม้แหมพี่น้องเอากินเพิ่นแหมสกัดไว้ถ่านวด หน้าร้อนนวดให้ผัวก็ได้พี่น้อง เฮ็ดผสมกับยากันยุงเอาไปผสมยากันยุงเอาไปผสมกับเฮาขัดหน้าจั่งซี้นี่ นี่ เป็นน้ำมันสกัดน้ำมันจาก กลิ่นดอกไม้จั่งซี้นะยายเฮ็ด ถามว่ายายหมักไว้โดนบ่หมักหมักแบบนี้หมักดอกไม้อันนี้สีขาวอันนี้สีม่วงพี่น้อง ตามที่ยายเบิ่งฝรั่งเพิ่นหมักเป็นเดือนแต่ของยายบ่พอเดือนเด้พี่น้อง ยายอยากรู้ว่ามัน ยายอยากรู้ว่าเพิ่นหอมบ่นะหอมอยู่พี่น้องหอมหอมอ่อนๆตามคือดอกไม้นี่ล่ะกลิ่นคือดอกไม้แต่เพิ่นก็ หอมอ่อนๆ โอ้ยร้อนร้อน ร้อนร้อน ร้อนอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้สีม่วง น้ำมันสกัดน้ำตะไคร้ก็เฮ็ดได้พี่น้อง อันนี้สีขาวสีขาวสีหอมก็สีม่วง นี่ เอา ถ้าอยากให้หอมได้ๆก็เอาดอกไม้หลายๆบ่เอาน้ำมันใส่หลายเอาข้นๆนะพี่น้อง ความหอม เวลาหมักยายหมักประมาณเดือนที่แล้ววันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเด้มื้อนี้วันที่ สิบสาม สิบสาม มื้อนี้วันที่สิบสี่พี่น้อง ยายหมักวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้ว มื้อนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่เดือนห้า เดือนห้าเมษาพฤษภาบ่พี่น้อง หลังเม <laughs> นี่ พฤษภาเนาะแม่นบ่ หลังเมษานี่แหมเดือนห้า นี่ อันนี้สีขาวสีหอมก็สีม่วง เวลาเราสกัดแล้วนี่ปกติเพิ่นสีขาวขาวอมม่วงไหม นี่ ขาวอมม่วงจักหน่อยนี่เพิ่นหอมกลิ่นเพิ่นหอมนี่ ยายเฮ็ด เอาไว้ทานวดทาเฮ็ดเอากินนะพี่น้องยายมากินดอกไม้ นี่ อยากให้กินดอกไม้อยู่กับเฮานะเดี๋ยวดอกไม้เพิ่นก็เหี่ยวโรยราไปแล้วเฮาก็เฮาก็ยังเหลือแต่น้ำมันเนาะเอาไว้ทานวดเอาหยอดใส่เฮ็ดยากันยุงนี่ เอาใส่ยากันยุงจักสองหยดยามเข้าป่า ต้มน้ำตะไคร้ เอาผสมกับอัน มันสิเป็นดอดน้อยๆเดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งยายบ่มีกวดพี่น้องบ่ได้เตรียมมันนะ เฮ็ดน้ำตะไคร้น้ำต้มสะระแหน่เข้าป่านี่ ต้มน้ำธรรมดานี่ล่ะวิธีเฮ็ดน้ำ น้ำเอ่อ ยากันยุง สะระแหน่ ต้มน้ำสะระแหน่ข้นๆแล้วก็เอาอันเฮ็ดใส่กวดแล้วก็เอานี่น้ำมันอันนี้หยดลงจักสองขวดเดี๋ยวยายสิเฮ็ดน้ำมันยากันยุงให้เบิ่งพี่น้อง ยายเฮ็ดอยู่แล้วเข้าป่า เอากลิ่นที่แบบว่าฆ่ายุงแหมพี่น้อง เอาเอายูคาก็ได้เด้อใบยูคาต้มข้นๆแล้วเอา บ้านเราบ่มีเนาะกลิ่นที่ว่าไล่ฆ่ายุงนะพี่น้อง เห็นบ่สวยสวย สวยสวย หอมพี่น้อง หอมอยู่ฮ้อน นี่ ดอกไม้ทุกทุกอย่างที่เดี๋ยวดอกกุหลาบยายสกัดเอาดอกกุหลาบให้เบิ่ง บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้เด้ดอกกุหลาบเดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่ง ยายอยากได้กลิ่นดอกไม้หอมๆยายก็ ซี้ล่ะพี่น้อง ยายก็สิขอลาไปก่อนเนาะจ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง หวัดดีค่ะนี่มาซาดมาซาดนี่ นี่ยังอยู่ นวดนวด เอาใส่กับเอ่อ เอาใส่ผสมกับครีมนวดมาสาดพี่น้อง ยายก็สิขอลาส่ำนี้นะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องสวัสดีค่ะ